สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาทำสูตรบำรุงบอนสีนะคะ นี่คือบอนสีของป้าม๊อกนะคะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ เขาจะมีใบสีเขียวนะคะ ตรงก้านกระดูกเขาจะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ นี่ค่ะ สีสวยสี เด่นชัดเลยนะคะ สะดือเขาก็จะเป็น สีชมพูค่ะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพามาทำสูตรบำรุงนะคะ พร้อมกับเร่งการแตก หน่อแตกกอนะคะ แทงหลอดนะคะ แล้วก็ ทำให้รากแข็งแรงนะคะ แตกหน่อแตกกอเยอะนะคะ พุ่มนี้นะคะกำลังแทงหลอดนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นไม้ป่าก้านดำค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เราจะมาทำสูตรบำรุงเขานะคะ ไม่ให้เขาต้นแคะนะคะ ให้เขา ต้นใหญ่ใบใหญ่ใบสวยนะคะ กวนอูค่ะ สีชมพูเข้มนะคะ นี่ค่ะ ใบใหม่ออกมานะคะ สีสวยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ บอนสีของเรานะคะ จะเริ่มแคะนะคะ แล้วก็ ใบจะไม่ตั้งเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาทำสูตรนะคะ ทำให้เขาใบตั้งต้นไม่แคะนะคะ แล้วก็แตกหน่อแตกกอดีค่ะ ต้นนี้อีเหนาค่ะ บอนสีอีเหนานะคะ พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ อีเหนานะคะ ค่ะลายจุดเขาเป็นสีขาวเต็มใบเลยนะคะ ก้านกระดูกเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเข้มค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้นะคะลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ กำลังแทงหลอดแตกกอแตกพุ่มนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าหมอก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรนะคะ บำรุงเขานะคะ ให้เขาพุ่มใหญ่ใบสวยนะ พร้อมกับลำต้นแข็งแรงนะคะ ทำให้รากแข็งแรง บำรุงดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าม็อกเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม็อกก็จะมีผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ บำรุงรากนะคะ เร่งการแตกรากแตกแขนงนะคะ บำรุงให้รากแข็งแรง รากเดินดีนะคะ อาหารได้ง่ายค่ะ ต่อมาก็กาแฟดำค่ะ ในกาแฟดำนี้ก็มีกรดรสขมนะคะ ป้องกันพวกมดแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ พร้อมกับบำรุงใบนะคะ ให้ใบสวยใบงามนะคะ ต่อมาก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็จะมีวิตามิน บี รวมนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงลำต้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พร้อมกับบำรุงใบนะคะ ให้ใบใหญ่ใบสวยใบอวบค่ะ ต่อมาก็เป็นเปลือกไข่ตากแห้งนะคะ วันนี้ป้าหมอก็จะใช้เปลือกไข่ตากแห้ง มาตำนะคะ ในเปลือกไข่นี้ก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันพวกหอยทากได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ พร้อมกับบำรุงดินนะคะ บำรุงรากนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสวยงามด้วยนะคะ ต่อมานี่ค่ะ ปูนขาวเปลือกหอยนะคะ ปูนขาวเปลือกหอยก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยบำรุงดินนะคะ ทำให้ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ทำให้ เร่งการแตกรากแตกแขนงแตกกอได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ป้าหมอก็จะตำเปลือกไข่นี่นะคะ ป้าหมอจะใช้เปลือกไข่ประมาณสิบฟองนะคะ ทำให้เปลือกไข่ละเอียดนะคะ เปลือกไข่นี้เรา เอาไปตากแห้งก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็ได้แล้วนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ใส่แก้วนะคะ เราได้เปลือกไข่ตำละเอียดแล้วนะคะ ป้าม๊อกก็จะใส่ ผงชูรสลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในเปลือกไข่เลยค่ะ จากนั้นก็เป็นกาแฟดำนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ เสร็จแล้วป้าม๊อกก็จะใช้นี่นะคะ ปูนขาวเปลือกหอยนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เปลือกหอยกาแฟชูรสนะคะ แล้วก็ เปลือกไข่นะคะ สูตรนี้นะคะ ป้องกันพวกมดแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ พร้อมกับหอยทากค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงลำต้นบำรุงใบนะคะ ให้ใบไข่สวยใบแข็งแรงนะคะ เร่งสีเร่งสวยค่ะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ สำหรับที่จะไปโรยรอบๆโคนต้นของบอนสีนะคะ จากนั้นนะคะ ป้าม๊อกก็จะใช้น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะเพื่อนๆ พร้อมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งฝาค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเร่งนะคะ ลำต้นให้สวยงามนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ ทำให้ใบใหญ่ใบสวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะเอาสูตรที่เราทำนี้นะคะ มาโรยรอบๆบริเวณลำต้นนะคะ ของบอนสีของเรานะคะ โรยไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย นะคะ น้ำกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ มาอีกต้นนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามค่ะ กวนอูค่ะเพื่อนๆ เร่งสีนะคะ ให้สีสวยสีสดนะ ให้สีสวยสีสดค่ะ เดี๋ยวทำให้ ก้านใบเขานะคะ ไม่ล้มนะคะ แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ สีหนาวของป้าม๊อกค่ะ นี่ค่ะ กำลังแทงหลอดเลยนะคะ ลำต้นเขานี่แข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้สูตรนี้เลย โรยไปบริเวณโคนต้นเขานะคะ ตามด้วยน้ำค่ะ ที่เราผสมไว้นะคะ บอนสีนี่เขาชอบน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่า หัวเขาจะเน่านะคะ เพราะเขาสามารถอยู่กับน้ำได้นะคะ ค่ะสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะ ป้าม๊อกรับรองเลยค่ะ บอนสีของเพื่อนนะคะ จะแตกหน่อแตกกอแทงหลอดออกมานะคะ ภายในสามวันเลยนะคะ พร้อมกับทำให้ลำต้นเขานะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่ล้มง่ายนะคะ ใบสวยงามนะคะ ใบใหญ่ใบโตค่ะ สีเขาออกมาใหม่สวยนะคะ ใบนี้ใบแรกๆเขานะคะ สีเขาเริ่มจืดแล้วนะคะ แต่ว่าลำต้นเขายังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ สูตรนี้ป้ามอก็จะทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ